สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ อาจารย์ที่รักและชื่นชอบในการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ มาแล้วครับวันนี้ ขออนุญาตเปิดแบ่งนกต่อ นะครับ สักหนึ่งขุนพลนะครับ เอาหนึ่งหรือสองดี เอาสองขุนพลดีกว่าครับ <coughs> ตัวนี้ก็เป็นนกต่อนะครับ แต่ตัวนี้ ไม่ค่อยได้ต่อนะครับ ล้างต่อมา หลายเดือนนะครับ เมื่อวานผมเอา ไปฝึกซ้อมที่ทำงานก็เล่นดีนะครับ เล่นทั้งวันเลยครับเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้เป็นนกป่าร้อยนะครับ เป็นกุกเดียวนะครับ เสียงเล็กไปกลาง คารมบางๆครับ มีคารมนะครับ เวลานกเข้านี่ มีเรียกดีขัดดีนะครับ แต่จดไม่ค่อยคูนะครับ เจ้าตัวนี้แต่รับประกันว่าเล่นแน่นอนนะครับ เอาขึ้นต้นนี้เล่นเลยนะครับนี่ สายไฟต้นไม้ได้หมดนะครับ ตัวนี้ผมเปิดแบ่งนะครับ กุกเดียวนะครับ เสียงเล็กไปกลางนะครับ ดูลวดดูลายกันก่อนนะครับ ลายสวยมากครับตัวนี้แข้งใหญ่ เป็นนกที่ไซส์ใหญ่นะครับ เล่นอึดนะครับ เมื่อวานเล่นทั้งวันเลยครับ ผมขึ้นต้น นกป่าเข้ามานี่สู้ไม่ถอยนะครับ วงในดีด้วย จะเปิดแบ่งในราคาเบาๆนะครับ สำหรับท่านที่อยากได้นกไปเล่นในราคาเบาๆนะครับ ตัวนี้15ใบแดงนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับ นก นานๆทีจะเปิดแบ่งราคาเบาๆนะครับ นี่แหละครับ15ใบแดงนะครับ เล่นได้แน่นอนนะครับรับประกันนกอายุกรง3 ปีนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นลูก25นะครับ เป็นนกต่อของอาจารย์เอ็มนะครับ แกฝากแบ่งมา นกต่อเก่าๆนะครับ เจ้าสายฟ้านะครับ เป็นลูก25นะครับ ทีค่อนข้างถี่นะครับ แต่ได้เฉลยดีนะครับ ติดเฉลยดึงนกเข้าเร็วนะครับ เดี๋ยวรอให้กล้องชัดๆก่อน นกต่อนกฝึกผมก็มีเยอะนะครับ ผมยังไม่อยากลงเปิดแบ่งเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ คนกำลังเก็บเงินกลับบ้านสงกรานต์นะครับ เปิดแบ่งในราคาเบาๆนะครับ เผื่อท่านใดอยากได้นกไปเลี้ยงไปฝาก ทีมงานที่ต่างจังหวัดนะครับ ตัวนี้เป็นนกป่าร้อยนะครับกุกเดียว ดูเอานะครับ แข้งใหญ่ตัวใหญ่15แดงนะครับ ตัวนี้เป็นนกต่อนะครับ เอา ตัวนี้ก็เป็นนกต่อนะครับ นี่ครับ มีหลายตัวนะครับ นกต่อที่บ้านตอนนี้ผมก็มีอยู่ เจ้าสิงหา1 2เจ้านี้ครับ อันนี้3นะครับ ตัวนี้4นะครับ ยอดเพชร5อยู่ข้างบนสายไฟ6นะครับ7ตัวนะครับ แล้วก็ตัวกรงนู่น8นะครับ ตัวนี้ก็นกฝึกต่อเจ้าสามกุกนะครับ9นะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ10นะครับ เอา สายฟ้าจวดหน้าดูนะครับ อ่ะสายฟ้าจวดอีกทีสิลูก ตัวนี้จดไม่คูนะครับจดไม่ค่อยคู แต่เวลานกป่าเข้าที่ไม่ต้องห่วงซัดแหลก นะครับ เป็นนกที่จดไม่คูนะครับ พูดกันตามตรงแต่เล่นได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ 2,000 บาทไม่รวมส่งนะครับเป็นนกต่อนะครับได้เฉลยเยอะแล้วนะครับ รับประกันเล่นได้แน่นอนนะครับลูก25เดี๋ยวจดคู เอาตัวที่สู้ดีกว่าครับ ครับตัวนี้เป็นนกของอาจารย์สมัยนะครับเมืองน่านนะครับ ตัวนี้23นะครับ ตัวนี้เจ้าสายฟ้าครับ อย่างนี้เลยครับเวลานกป่าเข้าเนี่ยโหคูไม่หยุดแล้วครับ ดึงนกเข้าไวนะครับ ตัวนี้2เท่านะครับเล่นง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นนกฝึกต่อนะครับหางขาวๆนี่แหละครับ โอ้จวดน่าดู ตัวนี้18แดงนะครับ18แดงไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ตัวนี้ขอเป็น2นะครับเป็นนกต่อเก๋าแล้วนะครับ นะครับสนใจก็โทรมานะครับ กินอาหารเฉยเลย อันนั้นก็นกต่อครับ นี่ก็นกต่อนะครับ นี่ สามกุกนะครับ2 3เอากันดูกันให้ชัดๆครับชอบค่อยซื้อนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ นะครับขอลาเพียงเท่านี้ครับสนใจโทรมานะครับโทรมาสอบถามได้ เหลียวตันสามกุก ยังไม่มีครับเหลียวตันแต่2 3มีนะครับ เจ้าสายฟ้า แล้วก็เจ้า2 3นะครับนี่ยังไม่ตั้งชื่อ ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ